ค่ะพบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองนะคะ ก็เป็นช่องขายรถยนต์มือสองนั่นเองนะคะ เป็นรถที่สวยคัดรถที่ดี แล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ด้วยรถปี สิบเจ็ด โฉมใหม่ Minor Change ด้วยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ามีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะ มาเรามาชมพร้อมๆกันเลย ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ บอกเลยว่าและที่สำคัญได้ปีไม่ลึกราคาไม่แรงจับต้องได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นวัสดุสองเส้นด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ก็เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง และที่สำคัญนะคะ นุ่นบอกเลยว่าแบรนด์ของ Toyota เป็นแบรนด์แข็งมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ หกกไก่มมแปดศูนย์สามเก้า กรุงเทพมหานครนะคะ คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ในส่วนกันชนด้านล่างของเขานะคะ จะเป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Altis โฉมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้ชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับหลอดไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟ daylight นะคะ เรียงกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตกแต่งมาในชุดโคมไฟให้พร้อมเลยนะคะสำหรับโฉมนี้บอกเลยว่าดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Altis อยู่เช่นเคยนะคะ บอกเลยนะคะว่า Altis ที่เพชรยนต์แต่ละคันนะคะ ไม่มีรถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานนะ มาต่อกันในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วนะ จะได้เป็นแม็กห้ารูของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ และในส่วนของยางนะคะ จะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะ ได้ยางที่ดีและก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ และในส่วนของยางนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพหน้ายางนี่คือแบบใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะ คุณลูกค้าจ๋าบอกเลย ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เลือกรถ Altis ที่เพชรยนต์นะคะ เป็นคลังรถ Altis ที่เยอะที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อของตัวรถคันนี้นะคะน็อตกิ๊บทุกตัวสภาพยังดียังอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะ มาต่อกันที่ด้านแก้มนะคะ จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ เป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างนั่นเอง มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ สภาพคือสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ พร้อมออกไปสู่เจ้าของที่แท้จริงแล้วนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Altis อย่างมากเลยนะคะ บอกเลยว่าเอกลักษณ์ของเขานะคะ ทุกอย่างค่อนข้างที่จะแบบ บ่งบอกเลยนะว่าเป็นของเขาอย่างแน่นอนนะคะและในส่วนน้ำมันที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะสำหรับน้ำมันที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซิน สามารถเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ และในส่วนของสีของตัวรถนะคะ ด้วยกับคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ บอกเลยว่าด้วยกับสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายและดูใหม่อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะอ่ะมาดูกันในส่วนของไฟท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายนุ่นบอกเลยว่าไฟท้ายตัวนี้โฉมนี้นะคะ ดูเฉี่ยวดูทันสมัยขึ้น เน้นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมที่ชุดโคมไฟนะคะสำหรับไฟท้ายของเขาจะเป็นการตกแต่งด้วยหลอด แอล อี ดี แบบนี้เลยนะ มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนะคะ ครบในชุดโคมไฟเดียวเลยนะมีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง และจะมีในส่วนของรุ่นเขานะคะ ติดไว้ที่ด้านท้ายเป็น Corolla Altis นะคะ และรุ่นย่อยของเขานั่นก็คือ หนึ่งจุดหก ตัว G นั่นเองนะคะ และเดี๋ยวต่อมานุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ของตัวรถคันนี้กัน เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ด้วยกับ Altis โฉมนี้นะคะ สามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ เพื่อเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะอ่ะสำหรับ Altis นะคะ เป็นรถที่มีบอดี้ภายในกว้างมากๆเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมากนะคะ ใครที่ชอบเดินทางไกลๆสัมภาระเยอะๆนะคะ นุ่นบอกเลยว่า Altis ค่อนข้างตอบโจทย์ และที่สำคัญได้งวดผ่อนที่ค่อนข้างเบาๆนะคะ และยิ่งฟรีดาวน์ด้วยนะคะ สบายๆกันไปเลย และในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือ แล้วก็แม่แรงนะคะ เป็นอะไหล่สำรองที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ อันนี้ก็นุ่นก็จะเตรียมไว้ให้ทุกคันอย่างแน่นอนเลยนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าได้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง ด้านล่างก็จะมีในส่วนของรอยซีลยาง รอยทางมะพร้าว รอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะ ตัวนี้คือไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะคะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงด้านท้ายสีไม่มีถลอกนะคะ ไม่มีรอยขยับหรือว่ารอยขันน็อตแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ซีลยางตัวนี้อ่านี่เห็นไหมใช้เล็บจิกซีลยางลงแปลว่าซีลยางยังนิ่มอยู่นะคะ สภาพยังดีอยู่ อันนี้คือรับประกันเลยนะน็อตไม่ขยับแบบนี้ก็แปลว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนทำถอดไปทำสีหรือว่าโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของขอบ ยางห้องเก็บสัมภาระนะคะ พวกนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะอ่ะเดี๋ยวต่อมานะ เราจะพาไปดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กันนะคะ อันนี้คือแบบพอเวลาเปิดมานะ เราสามารถดูเลขไมล์ได้เลยนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพั พันหกร้อยสามสิบสี่ กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไมล์เยอะขายเยอะ ไมล์น้อยขายน้อย ไม่มีเขี่ยไม่มีกอไมล์นะคะ มีการเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ อันนี้ทางเรารับประกันเลยนะ มาดูกันที่แผงประตูนะคะสำหรับแผงประตูด้านในอ่ะด้วยกับของเขาเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ เน้นการตกแต่งด้วยสีเบจเลยนะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ด้ามจับด้านในของเขาจะเป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะ มือเปิดด้านในก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานเนาะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง มีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ในรัศมีของเขาก็สามารถเหยียบเบรก Start ได้เลยนะคะสำหรับกุญแจอันนี้จะเป็นแบบกุญแจ Smart Keyless นะคะลูกค้าจ๋า อ่ะและในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ พับหูกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้างก็เป็นแบบไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด สามารถควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ เพื่อ control เครื่องเสียงภายในตัวรถนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียวนะ มาต่อกันที่คอนโซลกลางนะคะสำหรับเครื่องเสียงตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะและในส่วนของระบบแอร์จะได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลย และในส่วนของเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาต่อกันในส่วนของเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ สภาพนุ่นบอกเลยนะ รอยช้ำคือน้อยมากเลยนะคะ สีเบจนี่คือแบบเป็นสีที่ดูสะอาดสะอ้านสบายตานะคะ ข้อดีของเบาะหนังเลยนะ เป็นอะไรที่แบบดูแลรักษาง่ายนะคะ เพียงแค่ใช้ผ้าหมาดๆชุบน้ำนะคะ เช็ดก็ทำความสะอาดได้แล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ นั่งสามคนได้แบบสบายๆเลยนะ สังเกตจากสาย belt สามเส้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะคะ และสำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้านะคะ ครบทุกจุดเลย ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะ และสำหรับเพดานด้านในนะคะ เห็นไหม ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ ก็ถือว่าเจ้าของเขาดูแลค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะ ด้วยกับ Altis นะคะ เป็นรถที่กว้างนะคะ บอดี้ภายในก็คือค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะอ่าและสิ่งสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่นุ่นจะพาไปดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ของตัวรถคันนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและโครงสร้างสำหรับรถคันนี้นะคะ เรามาชมพร้อมกันเลย สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะก็เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องเลยนะคะฝาน็อตไม่เคยเปิดนะคะสำหรับเครื่องยนต์พวกนี้นะลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์จากสำเนาเล่มรถได้ทุกตัวอักษรนะคะตรงทุกตัวนะคะในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยโครงสร้างนะคะพวกนี้นะเม็ดอาร์ตน็อตแก้มอะไรอย่างงี้คือบอกเลยนะคะไม่มีผิดหวังได้โครงสร้างเดิมๆ อันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายนะคะมาจนถึงคานด้านหน้าเห็นไหมเม็ดอาร์ตคือมีครบเลยนะคันหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อเป็นตัวยืนยันรับประกันนะคะว่าเราเน้นขายโครงสร้างเดิมนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านขวาเนาะสีสีพวกนี้คือเป็นแต้มสีที่มาจากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าดูนะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะในส่วนของฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาประทับของ Toyota อยู่แบบนี้เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าของเดิมแท้จากโรงงานนะคะฝากระโปรงนะคะก็จะมีในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานหรือว่าจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์สีนั่นเองนะคะอันนี้เรารับประกันนะเรื่องโครงสร้างนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก จี เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะนุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะใครดูจบแล้วนุ่นรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ